ออนไลน์แค่คลิกชีวิตก็เปลี่ยน ปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการค้นคว้าหาข้อมูลเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ การติดต่อสื่อสาร การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า การส่งเสริมสุขภาพ รวมทั้งความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ ซึ่งในวันนี้เราจะมายกตัวอย่างการใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าหาข้อมูลและการทำงาน ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องยาก โดยเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นที่ใครๆก็สามารถทำได้ สำหรับใครที่อยากจะหาข้อมูลผ่าน YouTube ก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube จากนั้นกดสมัครสมาชิก และใส่รายละเอียดตามขั้นตอน เมื่อสมัครเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้าไปดูเรื่องราวต่างๆได้ เช่นถ้าอยากรู้เรื่องสถานการณ์ด้านแรงงานหรือกฎหมายแรงงาน ก็ให้เข้าไปที่ช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จากนั้นก็เลือกคลิปต่างๆที่สนใจ หรือถ้าใครที่อยากรู้ว่ามีแพลตฟอร์มอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรา เช่น แพลตฟอร์มลูกจ้างทำงานบ้าน ก็ให้เข้าไปที่ Google ก็จะมีข้อมูลต่างๆขึ้นมาให้เราได้เลือกดูได้อีกเช่นกัน และสำหรับใครที่มี Facebook อยู่แล้ว สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ให้เป็นประโยชน์ โดยการเขียนประวัติของตนเองหรือกลุ่ม โดยเล่าถึงคุณสมบัติ ความสามารถในการทำงาน หรือบอกงานที่ต้องการรับทำผ่าน Facebook ตนเองหรือกลุ่มต่างๆ โดยสร้างโปรไฟล์ให้ดูโดดเด่นและน่าสนใจ เพื่อประชาสัมพันธ์ตนเองหรือกลุ่ม ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางในการทำงาน และได้งานที่ตรงกับความต้องการและความถนัดผ่านช่องทางออนไลน์ที่ใกล้ตัวที่สุด ที่สำคัญนอกจากจะต้องดูแอปพลิเคชันที่มีความน่าเชื่อถือแล้ว จะต้องอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขในการให้บริการแอปพลิเคชันด้วย เพราะต้องมีการบันทึกข้อมูลส่วนตัวลงไป ซึ่งอาจมีการนำไปเปิดเผยต่อ และทำให้เจ้าของข้อมูลเสียหายได้